สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ KUNLAYA พาเที่ยวนะคะ เราจะไปเที่ยวกันที่บ้านขุนแปะนะคะ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราจะไปดูวิวของนาขั้นบันไดค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเส้นทางไปบ้านขุนแปะ ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงหมู่บ้านขุนแปะนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ที่นี่เป็นนาขั้นบันไดนะคะ ของบ้านขุนแปะ บรรยากาศที่นี่ สดชื่นมาก นี่เราก็ใกล้จะถึง ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ขุนแปะ กระท่อมฟลอร่าวิวนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามารู้จักพี่ยุทธนะครับ เจ้าของ เอ่อสถานที่กางเต็นท์ที่นอนนี่นะครับ มีมีชื่ออะไรนะครับผม
ขุนแปะกระท่อม ฟลอราวิวแอนด์แคมปิ้งครับผม
ครับผมที่นี่สวยงามมากนะครับ รอบๆลานกางเต็นท์นะครับ เพื่อนๆ มีดอก
ไฮเดรนเยียครับผม ไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเยีย นะครับ เพื่อนดอกไฮเดรนเยียนะครับ สวยงามมากเลยว่างๆนะครับ พี่ยุทธยินดีนะครับ ถ้าเอาเต็นท์มาเองกางเต็นท์จะคิดค่าหัวคนละเท่าไหร่ครับผม
ก็หัวละละร้อยครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ ถ้าเอาเต็นท์มาเองก็ หัวละร้อยเองนะครับ
ห้องน้ำบริการ
มีห้องน้ำ บริการขอบคุณมากนะครับพี่ยุทธ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม เออมองกล้อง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 ลูกมองกล้อง หนึ่งสองสาม โอเค เยี่ยมเลย เยี่ยม
ผลไม้จากเจ้าของร้านนะคะ มีผลไม้มาให้ด้วย เสาวรสน้ำผึ้ง น่ากินมาก เมนูเย็นนี้ของเรานะคะ แกงเขียวหวานหมูเด้ง ตอนนี้เชฟกำลังลงมือ เคี่ยวกะทิให้หอม แล้วก็เอาน้ำพริกลงไปผัดกับกะทินะคะ กลิ่นหอมมาก ตอนนี้ใส่หมูเด้งลงไป
ใส่หมูเด้งลงไปนะครับ
ใส่มะเขือเปราะลงไป ใส่เลือดไก่ลงไป ขั้นตอนปรุงรสนะคะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึง เพิ่มความหวาน ตามด้วยผงนัว
นิดนึง
นิดนึง เพราะปกติมันก็จะหวานหวานอยู่แล้วนะ ตอนนี้แกงเขียวหวานของเรานะคะ ก็สุกได้ที่แล้วค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไป เพื่อความสวยงามนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป อือหือ หน้าตาดีมาก
มาครับเพื่อนๆ ขนมจีนแกงเขียวหวาน
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก หมดแล้วค่ะ อิ่ม อร่อย ที่สุดเลย
หมดเลยครับ
อร่อยไหมคะ
หมดเลยครับ
<laughs> อร่อยไม่อร่อยหมดไปกี่จานคะ
สองครับ
หมดไปสองจานนะคะ
เกลี้ยงเลยครับ อร่อยมากเลย
พ่อบ้านของเรา
อื้อหือ
<laughs> ขนมจีนนอกสถานที่
สุดยอด
สุดยอด
ปกติไม่ค่อยทานขนมจีน พอออกมาข้างนอกแล้วมาทานขนมจีนแล้วรู้สึกว่า อร่อยมาก เพื่อนๆลองหน่อยครับ ออกมาเที่ยวแบบเราบ้าง ความสุขหาได้จากตัวเราเอง
ทานขนมจีนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะตามด้วยผลไม้กันนะคะเพื่อนๆ เสาวรสค่ะ ลองมาชิมกัน จะราดด้วยน้ำผึ้ง อืม อร่อยมาก ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยนะ เสาวรสใส่น้ำผึ้งเนี่ย ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันอร่อยมาก อืม อร่อย เพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่าคะ ว่า ข้างหน้าเต็นท์ของเราเนี่ย เป็นสวนดอกไม้ พรุ่งนี้เช้าคงจะได้ภาพที่สวยกว่านี้อะค่ะ ดอกไฮเดรนเยียนะคะ
เดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำนอนกันเนาะ วันนี้เราไม่ได้อาบน้ำเต็นท์นะครับ เราอาบน้ำที่ ห้องน้ำ เมื่อกี้ไปมาแล้วห้องน้ำสะอาดมาก
มันก็ไม่มีใครเลย เราเหมาลานวันเนี้ย <laughs> เราก็เลยจะใช้ห้องน้ำที่นู่น
วันนี้ไม่มีใครเลยกล้าใช้ห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปกติไม่ค่อยใช้ห้องน้ำของโฮมสเตย์เท่าไหร่ จะเข้าห้องน้ำของตัวเอง แต่วันนี้ไม่มีใครก็เลยจะไปอาบน้ำที่นู่น อากาศที่นี่หนาวมาก เดี๋ยวจะนอนแล้วนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศน่านอน เย็นสบาย คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ พรุ่งนี้เช้าจะเก็บรูปดอกไฮเดรนเยียมาฝากเยอะๆนะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่
อากาศดีมาก แต่ตอนเช้าแดดขึ้นไวไปมาก เราตื่นมาแดดจะออกแล้ว
ไม่ใช่เราตื่นสายนะ
ไม่ใช่ หกโมง แดดออกแล้ว อากาศก็ไม่ร้อนนะเย็นสบาย เย็นสบายมากเลย
เช้านี้เรามาทานข้าวต้มกุ้งกันนะคะ
ยังไม่ถึงเจ็ดโมงเช้าเลยเพื่อนๆ แดดมาเยอะเลย แต่อากาศดีนะ แดดแต่ไม่ร้อน
มาค่ะเพื่อนๆ ข้าวต้มกุ้งตอนเช้า ร้อนๆ อร่อยมาก อิ่มแล้วค่ะ อร่อยมาก
You gave me a shoulder when I needed it.
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุงปรีชานะคะ เป็นสวน ทุ่งดอกไฮเดรนเยีย ซึ่งอยู่ติดกับลานกางเต็นท์กระท่อมน้อยฟลอราวิวที่เรานอนเมื่อคืนนะคะ ดอกสวยมาก ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หลังจากชมดอกไฮเดรนเยียเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกัน ถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆได้มาแถวจอมทองนะคะ เชิญเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ขุนแปะค่ะ หมู่บ้านแบบว่าไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบ
สวยงาม
สวยงามอยู่ในที่แบบนี้เนาะ
ใช่
ค่ะ บรรยากาศดี มีทุ่งนาขั้นบันได ให้ชมกันด้วย
มีสวนดอกไฮเดรนเยีย
มีสวนดอกไฮเดรนเยีย ยังไงติดตามรอดูคลิปของพวกเรานะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ